เราผ่านคืนที่สองกันมาแล้วทุกคน โอ้ยกว่าจะผ่านได้ พอผ่านมาเสร็จมันก็จะตัดมาเป็นหน้า story อย่างนี้ เป็นเด็กผู้ชายคนเดิมเขานอนร้องไห้ เขาบอกเขาไม่ชอบที่นี่เลย แล้วก็เขาอยากจะออกไปจากที่นี่แล้ว เราก็ต้องเดินไปฉากต่อไป ไม่รู้ไปทางไหนเนี่ย อืมเอานอนร้องไห้ไปไหน ดูซิ ถ้าเดินมาทางซ้ายก็ เขาก็แค่บอกว่าให้รีบไปจากที่นี่เร็ว แต่มันจะไปไม่ได้เนอะ เราก็เลยต้องเดินกลับมาทางขวา ก็จะมาเจอคนใส่ชุดเนี่ย อะไรนะ Golden Freddy ใช่ไหม เขาก็แค่บอกเตือนเฉยๆแหละว่า เออ ออกไปจากที่นี่เราไปอีกทางหนึ่งทางออกอยู่ทางนู้น อ่ะ แล้วก็เป็นเด็กผู้ชาย เดินไปอีกทางหนึ่ง มันก็จะพาไปอีกห้องหนึ่งเนาะ อ่า มาห้องนี้ห้องปาร์ตี้ อืม มาแล้วก็เป็น อ้าว เด็กผู้ชายคนเดิมร้องไห้อีกแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นข้อความว่านี่ tomorrow is another day แปลว่าจะข้ามไปคืนต่อไปแล้ว อืม เต็มตัว อ๋อ อันนี้เป็นเกมมินิเกมนะ Flush Trap เอ้ย Plush Trap ก็คือจะมันจะมีขึ้นไอ้ตุ๊กตานั่งอยู่บนเก้าอี้ถูกไหม นี่แล้วมันจะมีเห็นไหมนี่ เวลานับถอยหลัง แล้วจะมีตัว X อยู่ข้างล่างนี่เห็นไหม ก็คือถ้าเกิดเราปิดไฟ ตุ๊กตาจะขยับ แล้วเราจะคอยเปิดไฟฉายไว้ แล้วมันก็จะหยุดอยู่กับที่เราจะต้องทำให้ไอ้กระต่ายนี่มันลงมาแล้วหยุดอยู่ตรงตัว X ให้ได้ ถ้าเกิดมาลงมาอยู่ตัว X ให้ได้แล้วเนี่ย ก็คือกลายเป็นคืนต่อไปอ่ะ มันก็จะล่นเวลาให้เราสองชั่วโมง นี่เห็นไหมเมื่อกี้มันขยับลงมา พอเปิดไฟฉายปุ๊บมันก็ขยับขึ้นไปอีกแล้ว นี่ดูเวลาหมดแล้ว ไม่ขยับ too bad อดได้สองชั่วโมงเลย นี่ไปคืนที่สามแล้ว
นี่มันมีภาคเร็ว
นี่ไงคืนที่สามแล้ว
มันมีภาค
เสียง
มีภาค
แสงเข้า
มีภาคเร็ว
นี่ไงเราไปตัวตรงโอ้ยมีเสียงใครวิ่ง เราต้องคอยฟังด้วยนะ
น้อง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 โอ้โห
เบาๆก่อนลูกครับ
วิดีวิดี
เวลาเราจะเปิดประตูเราต้องเงียบๆ เพราะว่าเราจะต้องฟังเสียงหายใจเขาตาไปไหน
ไม่รู้อ่ะ บนนี่ no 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 อย่าไปประตูทางซ้ายเอา
เราต้องไปฟังก่อน โอเค
หุย
ตาขยับ
คัพเค้ก ไปถือครับ ก็
วิชวิชปิดก่อน
มามี่
ไปยัง
น้องตกกระจายว่าแกยังไม่ไปแกมันอ้าอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นานไปแล้ว
ขึ้นเนอะก็กลับไปเดี๋ยวได้อะไรเงี้ย
อุ้ยมันไม่ยอมหายไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับมาตายแน่เลย
ตุ๊กตา ให้ดู ตีหนึ่งแล้ว
อุ้ยนี่ไงเสียงหายใจเราต้องปิด เขาเดินมาได้เห็นไหม
ตีสองแล้วมี
อุ้ยสองตัวแล้ว
โอ้ ยทวีสามตัว โดน
ชิดมาอีกแล้ว ฟ็อกซี่เริ่มโผล่มาบ่อยขึ้นโอ้ยชิด
พี่ดูดูดิ
โอ้ยทำไมนานจังเลยเออ โอ้ยดูสิ โอ้ย โดนแน่เลย
ฟ็อกซี่ค่ะ
น่ากลัวมากดูก่อนนี่
ป้าฟ็อก
เสีย
อะไร
ไม่ได้ยินเลยเห็นไหม
อ่ะชิก้า
ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเลย
เอาอีกเอาอีก
ตายแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกอ่ะ
อืม
ว้า
ที่หนึ่ง ที่สองหนึ่ง นี่จริงดูอยากรู้ว่าไปตรงประตูจะโดนหรือแน่นอน นี้ทำไมตรงนี้ยูเห็นเสื้อแล้ว
ดูเสียงเรานี่สามสาม
พอยูเข้าไปใกล้ๆมันไม่เห็น
เสียงใครวิ่งอีกแล้วในห้อง
ใครอ่ะชิก้าไง
ใช่ นี่ไงเห็นไหม
เฟเดีย โอ้โหเปิดมาสิ
ได้ไหมดูสิ
มา
ตีห้าแล้วทุกคน ขอให้เราผ่าน
มานี่มานี่เร็ว
คนนี้คือ
เฮ้ย เหม็นอยู่ไหน
ฟ็อกซี่ยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่เลย อุ้ยแล้วทำไมฟ็อกซี่หายไป
พูดถึง
ฟ็อกซี่หายไปไหนอะ
อุ้ยฟ็อกซี่
ระวังระวังระวัง
ป๊าป๊ารู้ว่ามีตัวเดียวเลย้
เย นี่เราผ่านแล้วเราผ่านคืนที่สามแล้วทุกคนเดี๋ยว
มาเปิดไฟ
No.
มันมินิเกม
ก็มินิเกมเปิดไฟได้นะ
ไม่ได้มันมองไม่เห็น
อ่ะ อ่ะปิดไฟปิดไฟอะไรก็ไม่รู้
นี่ today until the party ว้าว อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้เลยไงที่เล่นค้าง
อยู่ตรงไหน นี่ He hates you เด็กชายร้องไห้อีกแล้ว
เด็กชายคนนั้น
You have to get up
ร้องร้องไห้ตลอดทุกวันเลยเนาะ
อุ้ยเขาบอกให้ลุกขึ้น น่าสงสารนี่ไง
ไม่ถึงน่าสงสาร อ่ะ
Want to be hurry ไปแล้วไปทางไหน
เอา
ไปทางนี้ใช่ไหม
นี่ โอ้
โอ้อ๋อนี่มานี่มาอีกห้องหนึ่ง
อุ้ย เออฮัลโหลเธอคือใครอ่ะ
นี่ นั่นน่ะสินี่ไง Spring Bonnie นี่แล้วพ่อบอกว่าอะไรนะให้ระวัง him นะ will pinch my finger
สงสัยเดินตรง ไม่เดินตรงไปเลย
อ๋อนี่ไงเดินลงมาข้างล่าง เจอเพื่อนๆเหรอ อ๋อ อืม สวัสดีเดี๋ยวจะปาร์ตี้บอกเราวันไปเจอกันที่ปาร์ตี้นะ
รอรอ
นี่ทำไมอ่ะเด็กร้องไห้เหรอ
อืม
อืม ไม่มีใครเขากลัวกันหรอกดูสิ
เขาพูดว่าอะไร
เฮ้ย
นี่เขาไปทำไปเรื่อยๆไปที่สวนเขาจะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลย มีลูกโป่งด้วย
เอาลูกโป่ง
ฮิฮิ อ่ะอุ๊ยหมี
คนไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คือมันขึ้น
ออกไปตามทางเรื่อยๆ ออกออกเขาเดินผ่าน park แล้ว
อืมฮัลโหล
อืม
เอามาที่ห้องเหมือนเดิม Be careful
ได้ยินเสียง
ทำไมอ่ะ นั่นน่ะสิ
ไป
โอ้ร้องไห้อีกแล้ว เอากลับมาที่ห้องเดิมอีกแล้วเหรอ อืมทำไมต้องร้องไห้
ฟ็อกซี่ใช่ปะ
ร้องไห้ได้แล้ว Tomorrow is another day เอาไม่แล้ว
เมื่อกี้ยกสะดุ้งอ่ะ
มันมีก็สะดุ้ง
อืม
two hour
คนแถบ
โอ้โอ้
คืนที่สี่แล้ว
นี่แหละ ใช่เขาจะต้องรอให้กระต่ายลงมา
อย่างนี้
ดูสิ เวลาหมดแล้วลูก อด แมว too bad อีกแล้ว
ไปเลิก
เล่นดิ
nine four
เอา เชี่
คืนที่สี่แล้ว
ย ไป ว่าป้าเปิดได้แล้ว
เปิดอะไรเนี่ยมีเล่นหมดแล้ว
การใหญ่
อืม
เปิด
อ้วน
เดี๋ยวไว้
ได้นอนเมื่อกลางวันไหมไม่ได้นอนใช่ไหม
ไม่รู้เออไม่ได้นอน
โชว์ด้วยเลย
โชนอน
เราต้องคอยทดสอบฟังกันนะ
ตี้ ฟ็อกซี่
ไป
อะไรอ่ะ
บอนนี่
<laughs> ไม่ทัน
วันนี้เมื่อกี้เห็นฟ้าฟ้า
มันก็ได้เสียงแล้ว ว้าย
เดี๋ยว ได้ไปเลยไม่ต้องยัง
เล่นมาเลยไม่ต้องยั้งเหรอ โอ้โห เอาอีกรอบนะ
ใช่